สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะแม่ดาก็มาย้ายแม่บุญเหลือกับ น้องบุญรอดนะคะ โอ้โห ลูกๆนะคะ ก็ตามมาเนาะ มาแล้วนะคะ จะเข้าทางไหนเนาะ อ๋อ ยกมาแล้วก็น่าจะเลี้ยวเข้าบ้านป้า เลี้ยวเข้าได้หรือเปล่าเนาะ อะไรจำปา เวลาเอาให้กินแล้วก็ไม่กิน จำปาทำไมตามแม่จังเลยลูกฮะ ก็ตอนเช้าแม่ก็ให้กินแล้วนี่นา อ้าวทั้งจำปาทั้ง อะไร
ทำบ้านใหม่ให้อยู่
นี่นะคะมาแล้วนะคะ
อืมอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ
อ๋อ นี่ค่ะ
อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะจะได้บ้านใหม่แล้ว
จะเอามาลงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเตรียม
ลุงเสือกำลังปูกระเบื้องให้อยู่เนี่ย
เตรียมไว้แล้วนะคะ
ป๊อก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 เลยดีใจด้วย
อยู่นี้ก็เย็นดีนะ
เออ
ได้อยู่บ้านสวยๆแล้ว
เย็นดี
เออ อยู่ตรงนี้ก็เย็นดีนะ
อยู่ตรงนี้ก็เย็นนะ ไหนไหนไหนขอขอลูกเสือ โอ้
ยานแต่มันกระโดดเลย
เออ
อืม
มัน
ยานแล้ว
มันใหญ่กว่าเฮาดิ
เอาเอารถมารถมาถอยเลยถอยเลย
โอ้ ท่อก็มาพอดีเลยนะคะ
รถมาแล้วค่ะ
อืม
วันนี้ พ่อนะคะก็มาตั้งเสานะคะ
ท่อที่จะมาตั้งเสา
เราเกาะติดสถานการณ์ เกาะติดเลยใช่ไหม
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
อ้าวอ้าวตกใจหมดเลย
ทักทายกันแบบนี้บ่
เออ โอ้บ่ามืดยกคนเดียวเลยเนาะ มาเรา ช่วยกันไหมนี่
สี่เสาแล้ว เขาไม่ช่วย
อืมอืม ยกคนเดียวหนักอยู่เด้อ อ๋อ เอาไว้ตรงนี้สี่เสา
ตรงนั้นก็หนึ่งสองสามสี่แล้ว
ก็นั่นแหละสี่เสาแล้ว
แล้วอะไรถามดิ
อันอันใหญ่นี้จะไปลงไหนนะ
อันใหญ่ไหน
ก็อันที่ร้านกาแฟที่จะยกมาน่ะนะ
ชั้นลอยไง หลังคาชั้นลอยไง เข้าใจยัง ฮะ
ปูกระเบื้องนะคะลุง
ส่งเลยนะรูปหล่อ
ลุงเสือปู
เนี่ยว่า
เฮ้
กระเบื้อง
ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเสือลูกเสือขอขอขอเมื่อแบบเมื่อกี้หน่อย
อะไร ฮะ
ขอแบบเมื่อกี้หน่อย
โอ้ย
ขอแบบยักคิ้วเมื่อกี้หน่อยนะ
ทำไม่เป็น
<laughs> มันเป็นเองว่ะแม่
ลูกเสือ คือหน้าตาหล่อแท้ ลูกเสือหล่อแท้
ย่องบ่ขึ้นซ้ำนะ
ผมมีเงินครับ
<laughs> มันมีเงินครับ
ไม่โอ้คอยอยากได้แค่ยักคิ้ว
ไปแบบแกไปเลยไม่รู้ตัวไง
ย่องบ่ขึ้นเลย
โอ้โห
บอกมัน เงินเข้าตาเมื่อกี้นี่
อื
อ๋อได้เฮ็ด
เออ
ม
สิอื้ออื้ออื้อ
เออเงินเข้าตาเมื่อ
สีสวยนะคะ
โอ
กี้นี่โอ้ย
้ยน้องพี่น้อง
เนาะ
เราหยอกป้า
ขำขำหยอกหยอกนะ
สองห้องนี้ก็เททับหลังแล้วนะคะ เททับหลังเสร็จแล้วก็ สาบเนาะ
หมดความน้ำมันโมวิธียา ความน้ำมันนี่เออ
พักเที่ยงกินข้าวแล้วบ่เนาะ
ไปนอน
กินเรียบร้อยแล้วเนาะ เททับหลังแล้วก็สาบแม่นบ่ล่ะ
สร้าง ครับจอดตัวนั้น
อุ้ย เบิ่งดีๆเด้อใหม่นะ
ไม่ เดี๋ยวนี้
ก่อข้างใน
ในหม้อมี เกิดเหตุ
นี่นะคะ
ยานั่นน่ะในโทรศัพท์
ป้าลงมือทำกับข้าวให้กับทีมช่างนะคะ
ในหม้อเห็นแต่พริก
แสดงว่าไม่มี
ไม่มีแล้วมะขามมีไหม มะขามเปียกมีไหม มะขามเปียกมีอยู่ในบ้านค่อย ไม่มีส้มเลยอยู่แต่มะนาวนะ
เอามะเขือเทศเบิดเลยเหรอซื้อมาเมื่อนะ
เบิ่งเบิ่งอยู่แต่อันตู้เย็นมัน ซื้อมาเมื่อวาน
เออซื้อมาเมื่อวานนี่
เอามาเอามาเอามาแบบมาอื่นมันก็ได้
มีแต่มะนาว มะนาวกับมะเขือดิน
ก็กุ้งแห้ง
ปลากระป๋องน่ากินมากเลย ปลาไว้น่ากินมากเลย
มีมะเขือเทศใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีเหรอไม่มีต้มเหลือเลยบอก ไม่เป็นไร ใส่แค่มะนาวก็พอแล้ว
มะนาวก็แซ่บแล้ว
แต่เมื่อคืนเขาตำอร่อยมากเลย นอนบอกแม่อร่อยมากเลย
อร่อยบ่
แต่มีมะขามเปียกเขาใส่มะขามเปียกหน่อยนึง
เออ
นึ่งนึ่ง
เดี๋ยวไม่มีสีสันแล้วนะที่สลัดอัน
นึ่งข้าวบ่ โอ
เออนึ่งข้าวอยู่
้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆตำมักแตง หม้ออะไรล่ะนะ หม้อแกงอะไร นี่ไงข้าวปุ้น
นั่นไงอุ่นก็ปุ้นของกินเขา
อืม ผมกินก็พอเดี๋ยว เออแล้วกินกัน
เงินน้ำจิ้มลวกใหม่แล้ว
เออเออนั่นน่ะ
เอาน้ำเย็นมาแช่
มันจะมีแช่แต่มันหมด
กูจะตำถั่วนะ
ตั้งมามันบ่มีเครื่อง
จะตำเส้นมันคือของล้า
อุ้ย
นี่นะคะ
ป้าก็ตำแล้วป้าก็ไปล้างเองนะคะ
ตำมดแดง
ล้างครกล้างสากให้เรียบร้อย
ป้าบ้านทำอะไร
นี่จัดโต๊ะนะคะทำกับข้าวให้ทีมช่างนะคะ
รวมน้ำใช่ไหม
ป้าลงมือตำแตงเองเลยนะคะ
เราก็ทำมา
แล้วก็ยำปลากระป๋องนะคะ นึ่งข้าวเหนียวกำลังจะสุก
เอาแล้วป้าบ่ได้กินเหรอ
ไปซื้อมา
น้ำข้าวเหนียว
มีเลยจ้ะเมื่อเช้า
ไม่ป้าเขาไม่ได้กินป้า
ที่แช่ไว้
นี่นะคะมีตำแตงแล้วก็มียำปลา
เพิ่งแช่
อะไร
กระป๋องนะคะ
ปลากระป๋องปลากระป๋องตาสามไม่ขวด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ให้กับทีมช่าง
ทีมช่างมา
ไอ้ไหนว่า
เดี๋ยวเราก็ยกไปเนาะย่ากำลัง
ยาชีตามอะไร
นึ่งข้าวเหนียวนะคะใกล้สุกแล้วนะคะ
เมื่อวานบอก อ๋อ
ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ
ผมไปสามแม่ครัวยำหนึ่งโคยี่สิบห้า
คงกัน
คือว่าก็ซื้อมาให้
เมื่อเช้าวันนั้นเราเฮอ
ที่บ้านก็ได้นะมีหลายตัว
ล็อกกี้เฮอบักนิกกี้นะ อ่ะให้เจ้าล็อกกี้นะเหรอ
สองกระดาษ
เหลือ